วันนี้ผมจะมาแชร์เรื่องการขายแบบไม่ขาย ซึ่งเป็นสไตล์ที่แบบคนทำแบรนด์ชอบมากๆ ผมมี สี่ วิธี อย่างแรกก็คือวิธีการขายแบบที่เขาเรียกว่าการสร้างความสัมพันธ์ การสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าก็คือการฟังเขามีปัญหาอะไร เขากำลังมองหาอะไรอยู่ ปัญหาที่เขาเคยเกิดขึ้น เขาไปเคยไปเจออะไรมาบ้าง ต้องยืดหยุ่นแล้วก็ต้องจริงใจมากๆ ช่วยทำให้เรากลับไปพัฒนาสินค้าของเรา อันที่สองการให้เขาได้รู้จักคุณค่าแบรนด์ของเรา ยิ่งถ้าเกิดว่าเราทำสินค้าที่มันอาจจะใหม่ในความคิดของเขา หรือบางอย่างเขาไม่เคยรู้จักเลย เราต้องเล่าให้ฟังเลยว่ามันเป็นยังไงข้อดีข้อเสียเป็นยังไงแล้วไอ้ไม่ดีก็ต้องว่าไม่ดี ดีก็คือว่าดีเน้นในคุณค่าของสิ่งที่เราเป็นจริง ๆ มันก็จะทำให้เขาเปิดใจกับเราได้ ข้อที่ สาม บางแบรนด์ใช้วิธีในการเล่าเรื่องราว แบรนด์แบรนด์หนึ่งเขาทำพวกเกี่ยวกับสินค้าเกษตร แต่เป็นเกษตรเชิงอินทรีย์ เราก็ไปเล่าเรื่องตั้งแต่ปลูกที่ไหนยังไง ยิ่งถ้าเขาเห็นว่าที่ที่ปลูกเฮ้ยมันไม่มีสารเคมีเลยนะ ลงไปในดินมันเป็นยังไง คนปลูกหน้าตาเป็นยังไง วิธีการนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งทำให้ลูกค้าเกิดความรู้สึกติดกับแบรนด์ของคุณ คนน่ะไม่ได้แค่อยากรู้แล้วว่าสินค้าตัวนี้มันคืออะไรหรือราคาเท่าไหร่เขาอยากรู้แล้วที่มาที่ไปมันมาอยู่ตรงไหน เขาไว้ใจมันได้ไหม เขาจะเชื่อได้ไหม เกิดวันหนึ่งเขาเป็นอะไร แน่ใจได้ว่าไม่ได้มาจากแบรนด์ของเรา แล้วก็ข้อสุดท้ายนะเน้นไปที่คุณภาพกับเรื่องของการบริการ วันนี้เขาอาจจะไม่ชอบสินค้าของเราไม่เป็นไร เราก็พร้อมที่จะรับคำติเตียน ถ้าคุณอยากจะมีลูกค้าที่คบกันยาวๆ ต้องคิดไปถึงว่าไม่เป็นไรวันนี้เราให้ในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขา ขายแบบไม่ขาย สี่ ข้อ